ไปใส่แล้วล่ะครับย่างกลับเบิ่งพี่น้อง ว่าสิมีหยังมา ถืกเบ็ดเฮาบ่ ถืกแล้วครับตัวหนึ่งว่าหั่น ยกขึ้นมาแล้วหลุดครับ ปู้เสียงปลาพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักครับ บ่ฮู้สิกินเบ็ดเฮาบ่เนาะ ลองลุ้นไปนำกันเบิ่งครับเผื่อมันหมาน ย่างกลับขึ้นเมื่อ มื้อนี้คิดว่าสิไปกินข้าวบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังลงมายามอีกว่าสิถ่าย ช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่ง ปลากำลังเฝ้าเบ็ดพี่น้อง โอ้ยมันตื่นคน ตื่นคนบึ้นเลยครับ ปลากำลัง เห็นเหยื่อครับ โอ้ย นี่ครับปลากำลังมาจอบเหยื่อครับ มันตื่นผมหันบึ้นไปเลย หมาก็เห่าดี ครับ ปลาหลายเลยครับ แต่ว่า มันสิ กินเหยื่อเฮาบ่ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่า เว้าเรื่องปลานี่ เลิศแล้วครับพี่น้อง ใส่เบ็ด50หลังนะครับมื้อนี้ ก็รอลุ้นกัน ตอนดึกๆว่าสิ เป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่า ปลาก็เริ่ม เฝ้าเหยื่อแล้วครับ คิดว่าเป็นตาได้อยู่ดอกพี่น้อง คืออยู่ครับ หมายดีดีครับคนบ่ใส่ หยังพี่น้อง หลุดบ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย ฮอยปลาดิ้นใหม่ๆ พี่น้อง เหยื่อหล่อนแล้วครับ เสียบเหยื่อกันเด้อครับ คราวหนึ่ง มันหลุดครับพี่น้อง เห่าดีปานหมาครับ บัดหาโจรมานะ บ่ปากบ่ติง บ่มีช็อตเด็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่ หล่อนอีกพี่น้อง ย่างหลบมาเห็นปลาตัวหนึ่งพี่น้อง ยกขึ้นมาตกตุ่มโลด โอ้ย บ่หมานคัก ไปครับ เดี๋ยวจั่งลงมายามกันหน่อย